ตัดที่ก้นกับจีตาแซฟได้ทุกคนรวมม,มีทุกอย่างมีจืนไข่มียอมีซีนมีแหน่เนืง้งมีพักแล้วก็น้ำน้ำลาดปาเต้กับเจ้าแซฟดีมากินซ้ำ ตั้งไวจะขึน้นทอดปาเต้ฮานอยแ้ห้านน่านมีขนาดจะแ่บกมลงทุนทองคอนเฟิรม์มเพราะว่าไปซื้อละก็มีห้างใกล้ๆกันซีหาห้านแต่ห้านนี้จะคิวยาวกรอบเนี่ยคุณ ม่เสียงข้าตุแต่อาจจะบมเป็นห่งเขากินต่อ มันกิ่นรอดหนาวเพราะเป็นชีชีจ้ากิ่นมันจะกิ่นเป็น,นตะแซบสมหุนมันะนะแท้มันเปิม พาไปมาฮานอยอยู่แถวมงหมอเย็ดดึกหรือว่าเซนโจเซฟโบดเนาะงางรลอได้สนใจลงรูไปไว้อยู่ในสตอรี่ห้านไหนฮะนะว่ากินกับทุกมือ จับทางโอเคขออนุญาตกินตอนหน้าจะทำนี้เยอะเดีย๋ยวขอไปกินต่อก่อนบ๊ายบายคอมเมนต์ได้แต่อย่าแหง้งนะจ๊ะ